เขาก็แย่มากเลยอันนี้พูดอีกมุมหนึ่งก็คือ กินยาทั้งวัน
เป็นยาอะไรบ้างครับที่ต้อง
ข้างในนั้นนะครับพอเขาจะรู้ว่าใครเข้ามาแล้วอ่อนไหวในเรื่องไหนอะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นยาเขาเรียกว่ายากล่อมประสาทยาคลายเครียดยาทานก่อนนอนยาทานระหว่างวันไม่ให้เครียดคุมความเครียดอะไรอย่างเงี้ยเขาก็มีจิตแพทย์ในนั้นดูแลอยู่
อืมแสดงว่าทนายตั้มเนี่ยก็ต้องปรึกษาจิตแพทย์ตลอดเลยเหรอครับหรือว่ายังไงบ้างครับ
ก็เขาก็ออกไปได้ประมาณนี้แหละครับเหมือนคนอื่นแหละเดือนละครั้งสองครั้งไปพบแล้วก็ไปขอรับยา มาแรกๆเขาก็นอนทั้งวัน
อืม
นะแล้วพี่ก็เตือนว่าแบบเอ้ยพี่ตั้ม พี่อยู่อย่างนี้ไม่ได้นะเว้ยแบบสมองมันจะพัง
อืม
ถ้าพี่จะต้องผ่านมันไปได้ด้วยตัวเองเว้ย
ครับ
ไม่งั้นพี่จะแบบไม่ใช่คนเดิมเขาก็แบบเขาโอเคไม่เป็นไรเขาอยู่ได้เขาขอนอนก่อนเขาไม่ได้นอนหลายวันแล้วอะไรเงี้ยซึ่งมันก็เหมือนเราตอนนั้นเลย
อืม
ก็ได้แต่พูดว่าแบบอย่าไปกินยาเลยเพราะว่าเห็นในนั้นคนปกติเข้าไปออกมาไม่ปกติก็มี
อืม
คือ ทานยาเยอะ เยอะจนแบบเคมีในสมองมันพังอ่ะเพราะว่าบางคนอยู่ถูกฝากขังหรือติดมาแบบ เป็นแรมปีอย่างเงี้ยครับพอกินทุกวันทุกวันเข้าสมองมันก็พังอ่ะมันไม่มีอะไรดีอยู่แล้ว
คุมไปอยู่
ร้องไห้กับผมเลยไม่ได้ร้องไห้คนเดียวตอนเข้าไปใหม่ๆ
ร้องไห้เลย
ใช่ผู้คุมบอกว่าฝากดูจิตใจเขาหน่อยเอาตรงๆนะพูดกันแบบตรงๆเขาก็กลัวจะคิดไม่ดีกับตัวเอง เข้าใจไหมกลัวที่จะแบบ ฆ่าตัวตุย
อืม
เพราะฉะนั้นทุกคนมีสิทธิ์คิดอย่างนี้ได้หมดเพราะว่าในนั้นมีเหตุการณ์อย่างนั้นทุกวัน
อืม
นะครับเราก็ในฐานะเพื่อนมนุษย์ก็ไปนั่งคุย
ไปปลอบเขา
ปลอบร้องไห้
เขาเคยคิดบ้างไหมว่าเขาจะทำแบบนั้น
เขาไม่ได้พูด
แต่มีแนวโน้ม
มันน่ากลัวนะคนที่ไม่พูด
อืม
ไอคนที่ เห็นเราเห็นหลายกรณีเช่นบางคนพูดว่าจะทำหรือว่าบางคนแค่ กินเพื่อเรียกร้องความสนใจบางคนกินแฟบแต่กินนิดเดียวพอกินนิดเดียวเหมือนกับก็ได้มาอยู่ในที่ที่สบายกว่าเดิมบางคนจะบิดแดนบางคนจะหนีหนี้มันมีหลายเทคนิคมากในนั้นซึ่งแบบ เสือสิงห์กระทิงแรดอ่ะแต่เราไม่ได้นิยมทำอะไรแบบนั้นแต่เราเห็นมาเยอะเพราะฉะนั้นความเครียดของทุกคนมีหมดอยู่แล้วครับโดยเฉพาะ
นี่ครับ
เขาคิดถึง ลูกเขา
อ๋อนี่คือการบล็อกก็คือคิดถึงลูกคิดถึงเมีย
เราเข้าใจ คิดถึงลูกคิดถึงเมียเราเข้าใจตรงนี้ในหัวอกนะเพราะว่าตอนนี้ศาลก็ยังไม่ได้ตัดสินเขา
แสดงว่าเขาไม่ได้เครียดเรื่องคดีมากกว่าการความเครียดเรื่องของลูกเมีย
คือเชื่อว่ามีแหละครับมีเพราะว่า อันนี้คิดเองนะคดีมันก็ทำถ้าไม่คิดมันก็ต้องมองว่าคดีมันก็มีส่วนที่จะทำให้เขาจะได้ออกไปหรือไม่ได้ออกไปเจอลูกเมีย เพราะว่าบางคน อย่างลูกน้องเขาสารภาพไปแล้ว อย่างเงี้ยในการทางต่อสู้คดีมันก็ยากแล้วนะ
อืม
เข้าใจไหมเพราะว่าเป็นทีมเดียวกันอย่างเงี้ย
ครับ อืม
ไม่รู้จะสู้ยังไงเขาก็ยิ่งแบบ เครียดเข้าไปใหญ่แหละผมว่า
คุณผู้ชมฮะอันนี้ต้องยอมรับ
ปีกว่าสภาพแวดล้อมอันอยู่ยากของเรือนจำได้บีบคั้นร่างกายจิตใจทนายตั้มจนแทบจะแตกสลายเพราะเดิมเขาเป็นคนที่มีชีวิตที่ใช้แบบกินหรูอยู่สบายตอนนี้ต้องมานอนบนผ้าห่มสามผืนร่วมกับนักโทษหลายๆสิบคนในห้องเดียวกันอันร้อนอบอ้าวซึ่งกว่าคดีจะเริ่มสอบพยานหลักฐานก็เป็นเดือนมีนาคมทำให้ช่วงนี้ต้องนอนคุกยาวไปก่อนจะงัดวิชาทนายโจรใดๆมาต่อสู้ดูจะสิ้นหวังไปทุกทางเพราะเมื่อคนใกล้ชิดที่เคยร่วมวางแผนด้วยกันกลับลำเอาตัวรอดแล้วสิทธาเบี้ยบังเกิดจะรอดได้ยังไงลูกสมุนทนายตั้มแฉว่าทนายตั้มมีเล่ห์เหลี่ยมการสร้างพยานหลักฐานแบบโจรเหยียบเมฆคือเวลาสั่งการทางไลน์ทนายตั้มจะใช้คำว่าอย่าทำโน่นทำนี่อย่าทำโน่นทำนี่เต็มไปหมด เพื่ออะไรเพื่อจะต้องใช้สิ่งนี้เป็นพยานเอกสารในขั้นศาล แต่นัยยะที่รู้กันในแก๊งคือทำให้ทำทุกอย่างทั้งหมดตามที่เขียนเอาไว้ ว่าห้ามทำโน่นทำนี่คือให้ทำให้หมด ทนายตั้มจะ
กลับมาตรงนี้สั้นๆอาจารย์ปานเทพวันนี้บีก็ได้คุยอันไหนเล่ายาวๆอาจารย์ปานเทพว่าไงบ้างเรื่องตั้ม
ค่ะ คืออาจารย์ปานเทพเนี่ยแนะนำว่าให้รับสารภาพซะดีกว่า
คืออันนี้เป็นข่าวลือนะตราบใดที่เป็นข่าวเนี่ยผมก็ได้ฟังเฉยๆแต่จริงๆเป็นยังไงเราก็ไม่สามารถจะรู้ได้หรอกครับแต่ อย่างน้อยคุณก็ต้องทุกข์ทางใจอยู่ในเรือนจำนะครับแล้วก็ยังไม่รู้ท่าทีมันจะจบอย่างไรและผลเป็นยังไงแต่ตัวคุณต้องรู้อยู่แล้วคุณทำหรือไม่ทำ เมื่อรู้อยู่แล้วทำหรือไม่ทำมันก็ต้องชั่งใจระหว่างการอยู่ในนั้น นะครับโดยที่จะเลือกต่อสู้คดีหรือจะสารภาพถ้าผมให้คำแนะนำนะสารภาพเป็นประโยชน์ต่อคุณและครอบครัวภรรยาด้วย
ใช่ค่ะ
ใช่
ก็ยังไม่ได้ออกมาด้วยค่ะ
ใช่ ก็เช่นเดียวกันครับตอนนี้ลูกอยู่ยังไงผมก็อยากใช้คำแนะนำว่าถ้าคุณรู้อยู่แล้วว่าผิดนะ ผมจะบอกว่าหลักฐานมันแน่นมากนะครับ ดังนั้นการสารภาพเนี่ยคือวิธีการลดโทษที่
นี่การสารภาพคือวิธีการลดโทษอยู่ที่ตั้มแล้วแหละเพราะตั้มดูเหมือนตั้มจะสู้ตลอดสู้แบบสุดใจขาดดิ้น
อืม
ล่าสุดพี่เดชากิติวิทยานันท์หน่อยไอ้
ครับ
ออก
ก็มีความเครียดนะครับ ผมทราบมานะครับทราบส่วนหนึ่งทราบจากศิระ คือเพื่อนผมเนี่ยเขานอนอยู่ในคุกด้วยกันเพราะว่าศิระเนี่ยเขาก็เพื่อนซีผมตั้มกับเพื่อนซีก็อยู่ด้วยกันเขาก็เล่าให้ฟังว่าตั้มเนี่ยแกผอม นะครับแล้วก็แกก็ไม่เหมือนไฮโซเหมือนอยู่ข้างนอกอ่ะข้างนอกแกเซเลบไงกินไวน์ขวดละแสนอะไรเงี้ยเข้าข้างในมันไม่มีไวน์กิน นะครับแล้วก็เสร็จแล้วก็มีความเครียด นะครับตั้มเนี่ยแกเรื่องส่วนตัวแกไม่เครียดหรอกเรื่องคดีอ่ะแกเครียดเรื่องลูกเรื่องเมีย เมียก็ติดคุกด้วยไง พี่เมียก็ติดคุกแล้วก็เสร็จแล้วลูกอีก3คนเนี่ยมันน่าสงสารนะแกไอ้ทนายตั้มเนี่ยแกเป็นคนรักลูกรักเมียเพราะฉะนั้นที่แกเครียดเพราะอะไรทั้งผัวเมียอะไรติดคุกกันหมดเลย นะครับแล้วแกก็มีความเครียดนะครับแล้วก็ สอดคล้องกับที่ศิระและคนอื่นที่เขาไปเยี่ยมมาที่เขาเล่าให้ฟังนะแล้วก็เสร็จแล้วก็ราชทัณฑ์ก็ชี้แจงมาว่าแกมีอาการเครียดต้องพบจิตแพทย์อันนี้เรื่องจริงในเรือนจำแต่ผมก็เป็นกำลังใจ นะครับอันไหนถ้าเราทำผิดก็รับสารภาพศาลท่านลดโทษแต่ถ้าเกิดอันไหนถ้าไม่ทำผิดก็สู้ไป คือเราก็ไม่อยากเข้าไปเวลาโทรมๆแต่ว่าผมจะไปเยี่ยมก็เวลาแกไปศาล นะครับไปศาลเนี่ยเดี๋ยวเดือนมีนาขึ้นศาลเนี่ยเดี๋ยวผมมีเวลาก็จะแวะไปเยี่ยมน้อง นะครับเราก็รักเขาเหมือนน้องถึงอย่างไรผมก็ยังรักเขาเหมือนเดิมนะ
เขาจะเป็นยังไงก็
เขาเป็นยังไงก็เรื่องเขาไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องผมไงนะแต่ความสัมพันธ์ที่เราเป็นพี่ใหญ่เนี่ยรักน้องเหมือนเดิมนะครับก็เป็นกำลังใจแต่ว่าถ้าไหนเราทำผิดนะเราควรจะรับสารภาพ แต่ถ้าเราไม่ได้ทำผิดก็
เพราะฉะนั้นพี่เดชายืนยันว่ารับสารภาพเถอะตั้มอย่างน้อยก็ได้มีโอกาสกลับมาแล้วเงินรับสารภาพเงินอาจจะบอกไม่คืนแล้วหมดไปแล้วแต่ยังไงบ้านต้องโดนยึดนะ
อืมใช่ครับ
ถูกป่ะบ้านต้องโดนยึดแล้วก็ต้องขายทอดตลาดเพื่อคืนพี่อ้อยสั้นๆดีเจแมน
อืม
พูดเรื่องอีกอันหนึ่งน่าสนใจมาก
ครับเราสอบถามเรื่องเกี่ยวกับคุก VIP คือทิ้งท้ายสำหรับคืนนี้ว่าจริงๆหรือเปล่ามีคุก VIP ด้วยดีเจแมนเพราะดีเจแมนได้เข้าไปอยู่ที่นั่นเคยไปอยู่มาก่อนแกบอกเอาตรงๆสมัยที่อยู่ได้ยิน
มีป่ะ ดีเจแมนได้ปลดปล่อยห้องขาวมั้งป่ะ
นี่ไม่ได้เข้าไปไม่ได้เข้าไป
ดีเจแมนไม่ได้ห้องขาวนะ
ไม่ได้เข้าไปเพราะคือเขาบอกงี้แดนที่อยู่คืออยู่แดน3ดีเจแมนเนี่ยดีเจแมนก็บอกว่าเจ้าตัวเองเนี่ยก็ไม่ได้อยู่กับคนจีนอยู่แล้วนี่ยืนยันแต่คนจีนเนี่ยอยู่อีกแดนหนึ่งแดน3เนี่ยค่อนข้างจะเคร่งสักนิดนึงก็เลยไม่ได้มีโอกาสออกไปพบปะอะไรทั้งนั้นแต่เท่าที่สิทธิพิเศษของทุนจีนเนี่ยจีนเทาที่เข้าไปอยู่ที่นั่นเขาบอกนี้ว่าถ้าเป็นจีนเทาจะมีสิทธิพิเศษเหนือนักโทษไทยอยู่แล้วเท่าที่เคยได้ยินคือการกินอาหารหรู
ทำไม อ่ะ กินอะไรแกงส้มแป๊ะซาป่ะเดี๋ยวราชทัณฑ์ออกมาชี้แจงอีกของผู้หญิงนี่กินแกงส้มแป๊ะซานี่ไม่ได้เลยนะราชทัณฑ์แจงเลยนะ
ไม่ เขาบอกที่เคยรู้มากินแม้กระทั่งหูฉลาม
ราชทัณฑ์ครับพรุ่งนี้ชี้แจงเลยดีเจแมนพูดนะ ขนาดแกงส้มแป๊ะซาราชทัณฑ์ยังต้องแจงอะคิดดูดิ
แต่เรื่องเนี้ยเรื่องคุก VIP ราชทัณฑ์เขา
แจงไม่ได้แล้วเพราะโดนแล้ว
โดนแล้วไงมันค้นแล้ว
นี่ได้ไงต่อกินอะไรนะ
เขาบอกกินหูฉลามอันนี้ตอนที่อยู่ข้างในรู้แค่นี้ว่าเขากินหรูแบบระดับอาหารสูงสุดก็หูฉลามแต่แบบนางแบบเข้าไปปนเปื้อข้างในเนี่ยอันนี้บอกผมอึ้งเหมือนกันผมก็ไม่เคยได้ยินมาก่อน
โอ้โห แล้วถ้าเรือนจำผู้หญิงอะใช้เงินเกิน500ไม่ได้เพราะว่าเรือนจำก็ชี้แจงว่าใช้ไม่ได้อันนี้ก็ถือว่าเป็นประโยชน์เนาะ
ครับ
แต่หูฉลามกินได้
แต่จริงเมื่อวานราชทัณฑ์บอกว่าใช้เงินเกิน500ไม่ได้ตามระบบ
จะสื่อว่าถ้าไม่ใช่ระบบ <laughs> จะสื่อว่า
ก็พูดราชทัณฑ์แจ้งมาเป็นประโยคไง ต้องใช้ตามระบบเนี่ยใช้เกินไม่ได้500
อันนี้เราก็ต้องแนะนำคนอื่นว่าพูดความจริงซะเถอะ <laughs> แต่ดีเจแมนบอกก็คือมีคนจีน
มีเขาบอกรู้มาอยู่แล้วแต่ว่าถ้าเรื่องเกี่ยวกับผู้หญิงเข้าไปนะตอนนั้นนะผมไม่เคยเห็นไม่เคยได้ยินแต่รู้แค่ว่าเขากินสูงสุดก็หูฉลาม
แต่ผมต้องชมดีเจแมนนะใครรับผิดชอบกับชีวิตเขาอะที่เขาต้องเข้าไปอยู่อันนี้คือเรื่องจริงเลยอะโอ้แล้วเขาโคตรเครียดเลยสมัยก่อนอะ แต่เขาเก่งมากอะเขาผ่านตรงนี้ออกมาแบบแล้วคนมันจะแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆแต่อย่าไปเจอแบบนี้เลยถูกไหมฮะพ่อแม่พี่น้องโอ้โห
แกก็ฝากไว้แหละเรื่องนี้แกพูดเหมือนกันแกบอกการติดคุกโดยไม่ผิดเนี่ยมันเหมือนฆ่าคนคนหนึ่ง
ว่า แล้วเอาจริงนะแล้วแมนเขาไม่ผิดอะคำถามคือพวกไปจับเขาว่า เขาจะเชื่อเรื่องกรรมไหม ถูกไหมอ้าวฟังเสียงดีเจแมนหน่อย
เยอะเยอะอย่างเช่น อะไรที่นักโทษคนไทยไม่ได้ได้หมด พูดอย่างนี้แล้วกันพูดอย่างนี้แล้วกันทุกอย่างอาหารการกิน มีหมดอ่ะมีหมดแต่ที่พี่ตกใจอ่ะก็คือเรื่องที่ออกข่าวล่าสุด
ผู้หญิง
ใช่เพราะว่าตอนที่พี่อยู่อ่ะหรือเราไม่รู้ไงเพราะว่าเราเดินไปไหนมาไหนตามอำเภอใจไม่ได้ไง
ครับ
แต่คือแบบทำให้เรารู้สึกว่าโอ้โหพีคมากเลยเรื่องเนี้ย แม่งแบบที่สุดแล้วอ่ะของแบบ ของการก้าวผ่านของทุกเรื่องบนโลกใบนี้ ความจริงถึงบอกไงว่าให้แยกระหว่างนักโทษระหว่างกับนักโทษเด็ดขาดไอ้อย่างวันนี้ครับ ระหว่าง ที่ไม่ผิด ไม่มีอะไรเลยต่อสู้ได้หมดเลย
ครับ
ไม่มีอะไรเกี่ยวข้องเลยติดคุกไปปี7 เดือนอ่ะแต่พี่อ่ะได้รับสิทธิ์เท่ากับนักโทษที่ ข่มขืนเด็กฆ่าคนตายฉ้อโกงจริงๆหรืออะไรแบบเนี้ยมันไม่แฟร์ การต่อสู้คดีเราก็ยากอยู่แล้ว พี่ว่ามันไม่แปลกที่แบบระหว่างรอพิจารณาคดีไม่ว่าจะคดีไหนแบบที่ไม่ได้รุนแรงไม่ได้ฆ่าคนตายหรืออะไรอย่างเงี้ย คือควรจะแบบได้รับอะไรที่พิเศษกว่าอย่างเช่นเยี่ยมได้นานขึ้นได้สามารถเจอครอบครัวอย่างเมืองนอกเขาติด EM อยู่ที่บ้านพูดตรงๆ กลัวการหลบหนีสมมติอัยการคัดค้านไว้ วันนี้เห็นหรือยัง แอน JKPN ไปแล้ว ทำไมไม่กักไว้ตั้งแต่รู้ตั้งแต่ว่าจะโกงคนรู้อยู่แล้วมาตรฐานมันต้องเท่ากันทำไมมันไม่เหมือนกัน เงินมีอำนาจในบ้านเรามากซะจนแบบพี่พูดไปหมดแล้วมีหมดแหละที่พี่พูดมีมากกว่านั้นด้วย นะครับและสิ่งที่เราไม่ชอบตอนเราอยู่ข้างในก็อยู่แล้วเจ้าหน้าที่เขาจะรู้ว่าใครเป็นยังไงอย่างน้อยเราได้ออกไปเยี่ยมญาติเรามีทนาย เรามีผู้หลักผู้ใหญ่ดีๆที่คอยดูแลเราอยู่ห่างๆเพราะฉะนั้นเขาก็จะเกรงใจเรา จีนเนี่ยก็เลยไม่ได้อยู่ในแดน3นะครับแต่ไปยิ่งใหญ่เกือบทุกแดนจะทำอะไรก็ได้ทะเลาะกับเจ้าหน้าที่ กินหูฉลาม ดูดิแล้วเราต้องอยู่อย่างมีศักดิ์ศรีอะอย่างน้อยอะเกรงใจคนดีดีกว่าเยอะนะ
คำ